สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูแขกในหัวข้อโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนในหน้าที่ 86 กับหน้าที่ 87 นะคะ ตัวอย่างเนาะแล้วก็พอเสร็จแล้วเราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 52 นะคะ นี่เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 10 นะคะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความสูง 25 เซนติเมตร ความยาวฐาน 50 เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร เราต้องรู้ก่อน ข้อนี้โจทย์ถามว่า กระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร นั้นโจทย์ถามหาพื้นที่ เราต้องรู้ก่อนว่าและการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยสูตรอะไร ซึ่งเรารู้แล้วเนาะ ขั้นแรกนะคะวิธีทำเราวาดรูปก่อนนะคะ จากโจทย์เราจะเขียนรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วก็สูงนะคะ สูงครูแขกเคยบอกแล้วว่าสูงจะต้องตั้งฉากกับฐานเสมอโอเคเนาะความสูง 25 เซนติเมตรเราวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อน เสร็จแล้วเราก็สูงขีดลงมาเห็นไหมคะ 25 เซนติเมตรตั้งฉากกับฐานเส้นนี้เป็นฐาน 50 เซนติเมตรด้านตรงข้ามยาวเท่ากันแต่ในเมื่อสูงเส้นนี้เราก็ให้ตั้งฉากกับฐานเส้นข้างล่างนะคะมาหาพื้นที่กันโจทย์ถามว่ากระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรว่าความสูงคูณความยาวฐานหรือเขียนสั้นๆว่าสูงคูณฐานแค่นี้นะคะ แล้วเรามาแทนค่าของมัน แทนค่าให้ถูกนะ ย้ำนะแทนค่าให้ถูก สูงโจทย์ให้มาแล้วนี่สูงคือ 25 ฐานล่ะ ฐานคือ 50 ใส่ไปเลยสูงคูณฐานอย่าลืมใส่หน่วย หน่วยเขียนตัวย่อได้ ตารางเซนติเมตรก็ตรจุดสมจุดนะคะ 25 คูณ 50 ได้เท่าไหร่ จับคูณกันเลย 1,250 ตารางเซนติเมตร ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ เสร็จแล้ว ดังนั้นกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่ 1,250 ตารางเซนติเมตร ตอบให้เรียบร้อยด้วย จบแล้วค่ะ เห็นไหม ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ ตัวอย่างที่ 11 รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูป 1 ยาวด้านละ 13 เซนติเมตร มีความสูง 11 เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้ มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร โจทย์ถามอะไร โจทย์ให้อะไรและโจทย์ถามอะไร โจทย์ให้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเรารู้แล้วล่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ให้สูงมาแล้ว 11 เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามหาพื้นที่ใช่ไหมคะ ข้อนี้โจทย์ให้มา โจทย์ให้ด้านมา โจทย์ให้ความสูงมา เสร็จเรียบร้อยเลย วิธีทำคือวิธีทำจากโจทย์เราเขียนรูปก่อนนะ เขียนรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ด้านทุกด้านเรายาวเท่ากัน แล้วก็ แต่ละด้านยาว 13 เราใส่ฐานที่ 13 แน่นอน มีความสูง 11 เราก็ใส่สูงที่ 11จำได้เนาะ สูงต้องตั้งฉากกับฐานเสมอนะคะ สูงต้องตั้งฉากกับฐานเสมอ สูงจะอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกรูปได้หมดเลยนะ ข้อตัวอย่างข้อเมื่อกี้อะสูงอะครูทำข้างในเห็นไหมขีดข้างใน ตอนนี้สูงอยู่ข้างนอกผิดไหม ไม่ผิดนะคะ ลูกได้หมดเลย มาขึ้นแล้วเราจะมาหาพื้นที่แล้วค่ะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานหรือเขียนสั้นๆว่าสูงคูณฐานแบบนี้เรามาแทนค่าสูงด้วยอะไร โจทย์ให้มาแล้วสูงคือ 11 เราแทนค่าสูงด้วย 11 แทนค่าฐานด้วย 13 ค่ะ หน่วยเป็นอะไร ตารางเซนติเมตรนะคะ ตัวย่อได้เลยตรจุดสมจุด เอา 11 คูณกับ 13 ได้อะไรคะ ได้ 143 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร เราก็เอาโจทย์ที่สิ่งที่โจทย์ถามมาตอบ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีพื้นที่ 143 ตารางเซนติเมตร เห็นไหมคะ จบแล้ว ยากไหม ไม่ยากเนาะ แทนค่าให้ถูก วาดรูปก่อนเนาะ อย่างแรกวาดรูปก่อน โจทย์ให้สี่เหลี่ยมอะไรมาเราวาดสี่เหลี่ยมนั้น ใส่ฐานให้ถูก ใส่สูงให้ถูก แทนค่าให้ถูกแค่นั้นเอง แล้วก็คูณให้ถูก ใส่หน่วยให้ถูก จบนะคะ ข้อนี้ไม่ยาก มาดูแบบฝึกละ แบบฝึกจะอยู่ในหน้าที่ 52 นะคะ แบบฝึกของนักเรียนอยู่ในหน้าที่ 52 เดี๋ยววันนี้ครูแขกพาทำข้อ 1 เนาะ พาทำข้อ 1 หน้า 52 มีอยู่ 2 ข้อเอง เห็นไหม เดี๋ยวครูแขกพาทำ1ข้อนักเรียนเหลือกี่ข้อ เหลือข้อเดียวเองนะ ง่ายเลยตอนนี้ ข้อ 1 แปลงดาวเรือง รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีด้านยาวด้านละ 50 เมตร ด้านยาวด้านละ 50 เมตร วัดระยะตั้งฉากจากจุดยอดมุมมายังฐานได้ 37 เมตร แปลงดาวเรืองแปลงนี้มีพื้นที่เท่าไร แปลงดาวเรืองแปลงนี้มีพื้นที่เท่าไร โจทย์ถามหาพื้นที่อีกแล้วนะ อย่างแรกเลยเราก็เขียนรูปก่อน เฮ้ยสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นยังไงล่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็ ด้านทุกด้านทำไมกัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหมคะ โจทย์ให้มาแต่ละด้านยาว 50 ทุกด้านเลย เราจะเขียน 50 หมดก็ได้ แต่ในที่เราเขียนแค่ตัวเดียวเพราะเราหาฐาน วัดระยะตั้งฉากจากจุดยอดมุมมายังฐานนี่ไง อันนี้เห็นไหมสูงอยู่ข้างใน เพราะโจทย์บอกว่าวัดระยะตั้งฉากนี่จากฐานมานะคะ จากฐานลงมา อันนี้เรียกว่าสูงนะคะ เห็นไหมสูง เราได้สูง 37 เมตร เรามาดูพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะโจทย์ต้องการถามหาพื้นที่นะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็เท่ากับสูงคูณฐาน สูงคูณฐาน เรามาดูอะไรคือสูงอะไรคือฐาน วาดรูปเสร็จแล้วเรามองภาพออกแล้วสูงคือ 37 ฐานคือ 50 แทนค่าไปใส่ให้ถูก 37 คูณ 50 บรรทัดมันเหลือไม่พอตรงนี้นะครูแขกเขียนเท่ากับและคำตอบต่อตรงนี้เลย หน่วยผิดอีกแล้วหน่วยให้มาเป็นเมตร เวลาเราตอบหน่วยก็ต้องเป็นเมตรนะคะ ตัวนี้ย่อได้เลยเป็นตลจุดมจุดนะคะ ก็เป็นตาราง เวลาตอบจึงเป็นตารางเมตรนะคะ ดังนั้นแปลงดาวเรืองแปลงนี้มีพื้นที่ 1,850 ตารางเมตร นะตอบตีเส้นให้ครูให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะวันนี้ง่าย ก็จะเหลือข้อ 2 ข้อเดียวเองนะคะ วันนี้เรามีการบ้านแค่ข้อเดียว อย่างแรกเขียนอะไร เขียนรูปก่อน วาดรูปก่อน วาดรูปให้ถูก วาดรูปให้ถูกเสร็จแล้วก็แทนค่าให้ถูกใส่ตัวย่อได้ครูแขกไม่ว่าเนาะแล้วแต่เวลาตอบขอตอนตอบอะให้ใส่เป็นตัวเต็มหน่วยนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนคงได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ แล้วนำไป ใช้ต่อได้นะคะ ทำแบบฝึกหัดจะได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ